วันก่อนครับมีอะไรบ้าง ขอบคุณมากนะครับ เข้าตังเนาะ เข้าตังนะอันนี้เป็นของว่าง เป็นของว่างก่อนนะเป็นของว่างก่อนนะครับขอบคุณขออนุญาตวางเช็คทีละอย่างเนี้ย มันเยอะไงเช็คทีละอย่างขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเช็คก่อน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 ขออนุญาตขออนุญาตอันนี้คือ ข้าวต้มมัด นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ อันนี้คือ ถั่วทอดจากโคราช ปากช่องโอ้โหเนี่ยเดินทางมาจากปากช่องนะฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะฮะเซตนี้มาจากพระนครศรีอยุธยา มีผักด้วยทุกคนมีผักด้วย รู้ว่าผมเป็นคนทำกับข้าวไง เดี๋ยวมองไม่เห็นไงเห็นมีผักจริงนะมีผักจริงนะยังไม่หมดนะ มะละกอครับมะละกอ อุ้ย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  อะไรมันห้อยออกมา <laughs> มีเครื่องส้มตำเหรอเนี่ย <laughs> รู้ว่าผมเป็นคนชอบกินส้มตำอย่างนี้เหรอฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมีปลาร้าเหรอฮะ อันนี้อะไรอ่ะ มีเงาะกับลำไย นะครับหมดยังหมดยัง แล้วก็แล้วก็มีถุงด้วยนะครับผมมีถุงด้วย โอ้ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากเลยแล้วขอบคุณนะฮะสำหรับ ยาหอมเทพจิตราห้าม้าอมเมื่อไหร่ก็ชื่น ชื่น โอ้โหชื่นใจชื่นใจกลัวผมเป็นลมเป็นแรงไปไง ขอบคุณมากนะครับโหมีหนึ่งเซตนะฮะที่มอบให้ผมนะครับผมอากาศร้อนๆนะฮะอากาศไม่ค่อยเป็นใจช่วงนี้ก็เลยต้องให้ยาหอมเทพจิตราห้าม้าเนี่ยช่วยช่วยดูแลนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากจริงๆนะครับขออนุญาตวางนะขออนุญาตวางทีมงานครับผมที่ได้ของหน่อย นะฮะขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่ะให้ทีมงานจัดการก่อนดูแล